อ่อนแอเลยแพ้ไปนะครับผม2-0นะครับผมไม่สามารถทำสถิติชนะ 4 นัดติดได้นะฮะตอนนี้สถิติก็หยุดที่ 3 นัดเท่านั้นนะครับที่แมนยูของเราสามารถทำได้สำหรับรูปเกมวันนี้เอาจริงๆมันก็ถือว่าก็ใช้ได้นะฮะแต่ว่าจังหวะจบสกอร์มันทำไม่ได้อีกแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับว่าตอนนี้แมนยูของเรา ขาดตัวที่เด็ดที่ขาดตัวสุดท้ายที่จะเข้าไปทำประตูนะฮะลำเลียงบอลมาจากด้านหลังเนี่ยดีแล้วหลังมากลางกลางไปปีกไปซ้ายขวาเนี่ยมันโอเคแล้วแต่จากปีกที่จะตัดเข้ากลางอ่ะมันยังไม่มีทีเด็ดที่ขาดฮะพอมันเข้าไปถึงตรงนั้นไม่ได้มันก็ทำประตูไม่ได้นะครับแล้วก็การพ่ายแพ้นัดนี้ก็โดนอีกเช่นเคยคือลูก set piece เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แก้ปัญหาไม่ตกมากๆเลยนะครับลูก set piece โดนเปิดเข้าไป ป๊าบโดนกองหน้าเขาสกัดกองหน้าเขาหม่งปึ้ง บอลย้อยไปโดนคานเด้งกลับมาโดนกองหน้าเขายิง จังหวะนี้น่าคิดนะ ความรู้สึกผมไม่แน่นะเป็นบายันดีอาจจะไม่มีการย้อยตั้งแต่จังหวะแรกเลยก็ได้นะไม่แน่นะครับเพราะว่าบายันดีตัวสูงกว่าโอนาน่าพอสมควรนะฮะแต่ก็มันเป็นโชคของเขาด้วยแหละแต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมนะฮะเกมของคริสตัลพาเลซรับกันได้แน่นมากๆนะครับ คือเอาง่ายๆว่าเกิดมีจอยให้เรานะครับในการที่จะบังคับเข้าไป ยิงประตูยังบังคับยากเลยนะเพราะมองเข้าไปในเหลืองอ่อยเลยนะครับมันยากมากๆที่จะเจาะเข้าไปนะครับผมส่วนประตูที่2ที่เราโดนก็เป็นลูก counter attack นะฮะโดนแบบจุกๆไปเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกก็นึกว่าเราจะกลับมาตีเสมอได้นะแต่วันนี้ จุดที่ผมเศร้าใจที่สุดก็คือการที่มาร์ติเนสเจ็บนะฮะโหตอนเห็นภาพมาร์ติเนสเจ็บ คือนักบอลอาชีพเนี่ยเวลาเขาเจ็บเนี่ยเราจะรู้ทันทีถ้าเกิดเขาร่วงลงไปแล้วเขาแบบ เขาเปลี่ยนตัวทันทีเนี่ย มันเจ็บหนักแน่ๆนะฮะครั้งนี้ดูทรงแล้วก็อาจจะเจ็บหนักเนี่ยจะต้องมาดูหลังเกมว่ารอเขาแถลงนะครับว่าเขาเจ็บหนักขนาดไหนต้องพักกี่สัปดาห์กี่เดือนนะครับภาพที่ดูแล้วเศร้าที่สุดคือการที่เขานอนร้องไห้ออกไป โห เข้าใจความรู้สึกเลยเศร้าใจนะฮะจริงๆการบาดเจ็บอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่า โหนักบอลหนึ่งคนเนาะ เราก็เข้าใจความรู้สึกเขานะฮะคนเราเหมือนก็อาจจะ ผมชอบเล่นบอลถ้าเกิดเราเจ็บแล้วเราต้องไม่ได้เล่นบอลนานๆนะมันก็เป็นอะไรที่โซแซดมากๆนะครับเหลือเวลาอีกประมาณวันกว่าๆนะฮะเราก็ต้องมาดูว่าแมนยูจะสามารถมีดึงใครมาเสริมทัพได้หรือเปล่าก่อนตลาดฤดูหนาวจะปิดไปนะฮะประมาณวันอังคารเนาะที่จะปิดนะฮะก็ต้องมาดูกันว่าจะได้ใครเพิ่มมาหรือเปล่าลุ้นให้ได้มากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นดีลกองหน้าหรือว่าดีลไหนขอให้เข้ามาเสริมทัพก่อนเพราะว่าตัวเรา ไม่ได้มีการทดแทนกันได้เยอะนะฮะตัวเราค่อนข้างน้อยนะครับแรดฟอร์ดก็ออกไปค่ะมาเลเซียก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามาเลเซียอีกว่าจะมีการออกไปทีมไหนหรือเปล่าจากดีลแรกที่ล่มลงไปนะฮะจบแบบเจ็บๆนอนฝันร้ายกระตุกทั้งคืน <laughs> ประมาณนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะดูคู่ของอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ต่อนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงนะว่าผมจะเชียร์ทีมไหน ผมอยากให้อาร์เซนอลชนะนะฮะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งทีมที่ก็ไม่ได้รังเกียจเขานะฮะอาร์เซนอลแต่แมนซีนี่ไม่ได้นะครับ เราไม่ยอมให้เมืองเดียวกันชนะแน่นอนนะครับ เราเชียร์อาร์เซนอลสุดใจนะครับคืนนี้ ว่าจะถ่าย reaction ไว้ให้ดูด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอติดตาม reaction ของเกม แมนยูคริสตัลพาเลซคลิปต่อไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วนะฮะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Viza Channel ไว้ด้วยนะฮะ ช่องของเราก็จะมีทั้งเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรื่องราวของรถยนต์ต่างๆนะครับ ก็มีอะไรหลากหลายนะฮะอยากให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะฮะ เพราะมันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของการทำช่อง YouTube นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิต และมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม